ก็สวัสดีครับผมตอนนี้เอ่อเรียกว่า มีการเรียกไบโคเวอร์เนี่ย ก็มีการส่งแล้วจะได้เอ่อคะแนนขวัญสิบคะแนนนะครับผม อันนี้ก็ผมส่งไปเยอะละไม่ถึงสุดหรอกแต่ก็ได้ประมาณเจ็ดสิบสองเดี๋ยว จะมาทำการจับดูว่าจะได้อะไรบ้างนะครับผม ก็เริ่มด้วยนี้ก่อนเลย ขอจับตรงฝั่งตรง ตรงกลางก่อนละกัน เราจะได้เพชรห้ามาหนึ่งอันแล้วครับผมอันนี้ของฟรี ก็ ตรงกลางอีกอันหนึ่ง ก็ได้การ์ดพรีเมียมนะครับผมหนึ่งกล่องโอเคครับผมก็รางวัลดีนะใช้ได้อ่ะกลางอีก อืมโอ้โหเพชรสามสิบครับผมก็โอเคเนาะตรงกลางรู้สึกจะดีมากตรงนี้ ก็จำกัดกัน โอ้นี่การ์ดแพ็กการ์ด S โอ้ S บวกด้วยโอ้น่าเสียดายได้เพชรห้าก็ไม่เป็นไร เราก็มี S บวกแล้วก็ไม่คิดอะไรมากอืมอ่าโอเคเพชรพันโอ้โหน่าเสียดาย <laughs> นี่จับไปตรงกลางเนาะ แม่ ของดีมันค่อยๆหมดไปครับผม อ่าจับตรงกลางทีนึงกัน ก็ได้เพชรห้านะผมโอเคเนาะ คือได้เพชรก็พอใจแล้วผมวันนี้ไม่ต้องเล่นเกมเราก็ได้ฟรีๆ โอ้โอ้แต่ก็โอเคนะแพ็กการ์ดพรีเมียมห้าใบโอเคอัปเกรดได้ แหมเมื่อกี้เพชรสามสิบก็เสียดายนิดหน่อยอีกทีนึง โอ้โหอันนี้เพชรยี่สิบอันนี้ดีครับผมโอ้โหสองอันนี้ดีมาก คือขอได้เพชรเนี่ยก็พอใจแล้วครับผมอ่ะไหนไหนลองลองทางซ้ายมั่ง โหได้เงินเจ็ดพันครับผมดีกว่าอื่นอีก <laughs> ก็ เอาเอาอีกก็ได้อ่ะฝั่งนี้อีก โหเสียดายตรงกลาง <laughs> ได้ซองมาม่าสีเขียวมาหนึ่งซอง อ่ะตรงกลางตรงกลาง โอ้เพชรสามสิบครับผมโอ้โหเยอะเออเป็นรางวัลใหญ่สุดเลยครับผม นี้เรียกว่าเพชรเพชรล้วนๆครับเพชรล้วน ขาดอีกสองอันนะผมก็อืมเพชรอีกโอ้โหห้าโอ้สิบสิบของข้างผมโอเคไม่เป็นไรก็ครึ่งหนึ่งก็ไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าใช้ได้ อ่ะตรงกลางอีก โอเคครับลงท้ายด้วยแม่ หมดแล้วผม แต่จับนี่ได้ห้าใช้ห้าเพชรก็จับได้แล้วผมตอนนี้เป็นช่วงกลางเรียกว่า โปรโมชั่นอยู่ครับช่วงเนี้ยที่ให้จับ แต่มีเสียดายนะมี S บวกโอ้ไม่ได้ มี <laughs> เพชรพันก็มาหลอกตาแล้วหรือเปล่าไม่รู้โอเค ก็เดี๋ยวตุดของรางวัลดูว่าอ่าวันนี้ได้ไปกี่เพชรนะผม นี้เล่นเกมยังไม่ค่อยได้หรอกก็แพ้ๆอยู่ <laughs> นี่ได้เพชรห้านะผมโอ้โหมาแล้วไม่ต้องเล่นเกมอะไรเลยได้ห้าเพชรแล้วสบายๆครับผม กล่องการ์ดพรีเมียมเดี๋ยวให้ดูทีหลังกัน อ๋อนี่เพชรสามสิบเป็นสามห้าเพชรแล้วผม อ่าอันนี้เท่าไหร่ละ อีกห้าเพชรก็เป็นรวมเป็นสี่สิบเพชรครับผมนี่กล่องกล่องการ์ดเดี๋ยวไว้ทีหลังผม แล้วเดี๋ยวอันนี้นี่เป็นสี่ห้าผม รวมเป็นสี่ห้าอันนี้ไว้ที่หลัง เอ้าหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวก่อน หมดยังเอ่ยอ๋อยังมีอีกแหมนึกว่าหมดแล้ว กี้สี่สิบห้าเพชรแล้วนะผมอันนี้รวมอีกเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบเพชรครับผมเป็นหกสิบห้าเพชรครับผม แล้วก็เงิน เจ็ดพัน เนาะอันนี้ก็โอเคเนาะได้เงินก็โอเคโอ้โห เมื่อกี้เป็นเจ็ดสิบห้าเพชรแล้วนะอืมไอ้เท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเนี่ยเออใช่ นี่สามสิบก็ เป็นร้อยห้าเพชรครับผมอันนี้ก็เป็น อีกห้าเพชร ร้อยสิบเพชรครับผมโอเคหมดละ แค่จับกุญแจนี่ ไม่ต้องทำอะไรครับผมได้ได้มาหนึ่งร้อยห้าเพชรเลย <laughs> เหมือนกับได้อะไรนะ S card หนึ่งใบก็แถมเพชรให้หนึ่งร้อยเพชรครับผมวันนี้จับมาก็ เรียกว่าได้เพชรเยอะนะอ่าไปมาดูการ์ดกันต่อครับผม แต่การ์ดพรีเมียมก็โอเคนะใบหนึ่ง A ถ้าเป็น A ก็โอเคนะ B ก็ก็โอเคใช้ได้เหมือนกัน ก็เปิดเลยครับผม แน่ได้หมิงหมิงครับผมสีแดงไม่เป็นไร อัพอัพได้อัพได้ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยโอ้โหสีเงาวับ แม่คุณอาราก็โอเค B โอเคเอาได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน อันนี้ซองมาม่าสีเหลืองครับผม แน่มีแดงมาแถมใบหนึ่งด้วยครับถือว่าใช้ได้ครับผมโอเคห้าใบก็โอเคเอาลองเอาอันสิบใบก่อน โชะเชะดู โอ้โหมีแดงมาให้โอ้สามใบเลยโอ้ใช้ได้ผมสิบใบซองนี้ถือว่าใช้ได้ผมมีแดงมาเกิดมาสามใบก็ใช้ได้แล้ว อันนี้อะไรเอ่ย ชับชับ แม่ทารันทูล่าครับเป็น hot card สมัยในอดีตครับผม <laughs> ที่ตอนตอนได้มาใหม่รู้สึกโชคโชคดีมากเลยแบบโอ้ไม่ใช่ได้ง่ายอย่างเงี้ย อืมอันนี้น่าจะบีล้วน <laughs> หรือเปล่า โอ้โอ้มีเอโอ้โหมีเอมาให้ตุน ใช้ได้ดีมากๆเลยครับผมก็โอเคเป็นลูกเป็ดแซลลี่ที่เอ่อเป็นตัวการ์ตูนของ อ่าอะไรนะลายเฟรนะผมโอเคครับ ก็นี้จับรางวัลได้เรียกว่าเพชรเยอะนะได้มาอีกสองร้อยหนึ่งหนึ่งเอ้ยได้มาอีกร้อยร้อยห้ารวมกับของเก่าก็เป็นสองร้อยสิบเอ็ดถือว่าใช้ได้ผมก็ เงินก็พอมีแล้วล่ะก็ สักวันคงใกล้ล้านนะไอ้คงได้อีกล้าน จริงเคยทำแล้วนะเป็นล้านเนี่ยเพชรก็เป็นพันก็เคยทำมาละ ก็ เดี๋ยวขอจับเอ้ยเดี๋ยวขอนำเสนอเกี่ยวกับการจับกุญแจตอนนี้ให้เพื่อนๆถ้ามีโอกาสก็ให้รีบส่งนะใบสีเหลืองเนี่ยได้สิบคะแนนนะผม แล้วก็ใบสีเขียวเนี่ย <coughs> จะได้ เอ่อเท่าไหร่อ่ะห้าคะแนนนะผม ก็ขอเพื่อนๆก็ทางไหนก็ถ้ามีเวลาก็รีบๆส่งใบ cover ให้เพื่อนทั้งเหลืองทั้งเขียวก็ได้เลยนะผมก็จะ ได้จับรางวัลดีๆแบบนี้ก็จะได้ถึงร้อยเพชรโดยไม่ต้องเล่นเกมนะผมไม่ต้องได้ไม่ต้องได้ S card หรืออะไรไม่ต้องมาจี้เครื่องรางอันนี้ได้ทันทีร้อยเพชร ก็ร้อยเพชรเนี่ยเก็บสะสมไปเรื่อยให้ถึงพันเพชรเดี๋ยวก็ คงมีโอกาสได้ทำนู่นทำนี่เยอะผมอาจจะได้ซื้อลูกเต๋าใหม่ใช้ เอ่อซื้อการ์ดดีๆใหม่อะไรเงี้ยก็มาอัปเกรดกันครับผมโอเคครับเดี๋ยวขอนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ